มันไม่ใช่เริ่มปัญหาณวันนี้มันเริ่มมาตั้งแต่3 ปีก่อน นั่นก็คือเรื่องสำคัญก็คือเกิดโรคระบาด จริงๆแล้วเนี่ยโรคระบาดเกิดขึ้นกับหมูไปทั่วโลก ไม่ว่าประเทศที่เลี้ยงหมูเกิน500 ล้านตัวอย่างจีนเขาก็เกิด เขาเกิดในยุโรปในอเมริกา ในเอเชียทั้งหมดเขาก็เกิดโรคหมู ชนิดนี้ก็คือโรค AFS หรือ Africa Swine Fever ก็คือโรคอหิวาสุกร ประเทศไทยเราเนี่ยครับได้รับเชื้อเข้ามาครั้งแรก ทางภาคเหนือของประเทศไทยเมื่อ3 ปีก่อน ผมเองก็อยู่ในเหตุการณ์ดูการทำงานของเจ้าที่ กรมปศุสัตว์ หลังจากเชื้อตัวนี้เข้ามาในเมืองไทยนั้น ปัญหาก็คือเราไม่ยอมรับ จากภาครัฐว่าเป็นเรื่องโรคของ อหิวาแอฟริกา เราก็แจ้งว่าเป็นแค่โรค PRRS ซึ่งมีวิการใกล้เคียงกันทั้งสองอย่าง แต่โรค PRRS นั้นเป็นโรคที่ มีวัคซีนป้องกันได้ หลังจากที่เราปกปิดข้อมูลเกิดการระบาดขึ้นที่ภาคเหนือนั้น ก็มีการฆ่าสุกรนะครับหรือหมูเนี่ย ถ้าเกิดระบาดตัวหนึ่งหรือติดเชื้อตัวหนึ่งในรัศมี3 กิโล ต้องฆ่าสุกรหรือหมู ฝังดินในฟาร์มทั้งหมด ดังนั้นหมูในภาคเหนือถูกทำลายฝังดิน ไปเยอะมากในรัศมี3 กิโลนี่คือโรคเรื่องใหญ่ที่เกิดขึ้น การที่ทำอย่างนั้น ต้องกราบขอบคุณไปยังสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งประเทศไทย ที่ได้ลงทุนลงขัน ชดเชย ให้กับเกษตรกรภาคเหนือ 70% แต่ในการปกปิดข้อมูลนั้นทำให้โรคอหิวาแอฟริกานั้น ระบาดไปถึงพื้นที่ภาคอีสานทั้งหมด ลามไปยังภาคใต้ณวันนี้ โรค African Swine Fever ลงไปที่เมืองหลวงของการเลี้ยงหมูคือราชบุรี บริโภคหมูจ่ายเงินเพิ่มขึ้นท่ามกลางภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ในขณะนี้ สิ่งที่รัฐ ผิดพลาด ไม่ยอมรับความจริงมา3 ปี แม้แต่ล่าสุด เราส่งกุนเชียงไปขายที่ไต้หวัน ที่ไต้หวันเขาตรวจพบว่าของเราเป็น อหิวาแอฟริกา แต่ปรากฏว่าทางการไทยก็ปฏิเสธ ว่าหมูนั้นเป็นหมูที่นำเข้าจากต่างประเทศ ประเทศเพื่อนบ้านลักลอบไม่จริงหรอกครับการเคลื่อนย้ายหมูมันต้องมีใบรับรองจากปศุสัตว์ถึงจะเคลื่อนย้ายได้ เราจะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ไม่พูดความจริงเหมือนกับเสมือนว่า ถ้าประเทศเราเป็นโควิดแต่เราบอกชาวบ้านว่าเป็น โรคหวัดธรรมดา มันเลยเกิดเป็นปัญหาใหญ่ แล้วเมืองไทยเองก็ไม่ได้รายงานไปยังองค์การโรคระบาดสัตว์ระหว่างประเทศ หรือ OICE นะ OIE นะครับเราไม่รายงานเราปกปิด เพื่ออะไรครับเพราะก่อนหน้านี้ประเทศนี้ส่งออกหมู ปีละประมาณ 20,000 ล้าน 20,000 ล้านนี่มีบริษัทยักษ์ใหญ่เป็นผู้ได้รับประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมจึงสงสัย ได้รับฟัง จากเกษตรกรทั้งประเทศเขาพูดว่า รัฐบาลนี้ทำเพื่อใคร เพื่อบริษัทใหญ่บางบริษัทใช่ไหม ถึงปกปิดข้อมูลกลัวว่าจะขายหมูไม่ได้ แต่วันนี้หลังจากปกปิดมา3 ปีวันนี้หมูไทยไม่สามารถส่งออกได้แล้วเพราะทั่วโลกเขารู้หมดนะครับ ว่าเราเป็นโรคอหิวาแอฟริกานะครับอันนี้เราปกปิดกันมา ผมเองอยากเรียกร้องไปยังรัฐบาลว่า วันนี้เจ้าของฟาร์มหมูเป็นหนี้ จากการสร้างโรงเรือน ทั้งได้รับการชดเชย 70% และหลายคนยังไม่ได้รับการชดเชยทั้งประเทศ กำลังจะเดือดร้อนหนัก สถาบันการเงินฟ้อง ไฟแนนซ์ยึดรถ เพราะเขาไม่ได้ประกอบการมา เพราะว่าหลังจากการทำลายหมูฝังหมูแล้วเนี่ย ห้ามเลี้ยงหมูต่ออีก ตัดอาชีพดั้งเดิมที่เขามีเรือนโรงเขาลงทุนไปมหาศาลนะครับ แต่วันนี้เขาเลี้ยงหมูไม่ได้ รัฐบาลนี้กำลังทำอะไรครับ รัฐบาลนี้ไม่ได้ฆ่าแต่หมู หรือฝังหมู รัฐบาลนี้เข่นฆ่าเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู ฝังเขาไว้ในดินด้วย เขากำลังจะตาย ผมจึงอยากเรียกร้องไปยังนายกรัฐมนตรีผู้นำรัฐบาล สิ่งที่ท่านต้องทำ ท่านต้องเลี่ยง รีบเร่งเจรจาสถาบันการเงินต่างๆที่เป็นเจ้าหนี้ อย่าเพิ่งให้ฟ้อง เกษตรกร ต้องเจรจาจะช่วยเหลือเยียวยาอย่างไร ไอ้การจะเยียวยา 70% น่ะไม่รอดครับ เพราะเขาต้องเลิกอาชีพแต่เรือนโรงต่างๆยังเป็นหนี้แบงก์อีกหลายสิบล้านบาทหรือหลายล้านบาท
หลักของราคาหมูที่เพิ่มขึ้น หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าสาเหตุมันก็เกิดมาจากโรคระบาด โรคระบาดนี่ก็สร้างปัญหาจริงๆ เป็นต้นเหตุของปัญหาจริงๆค่ะ แต่มากกว่าปัญหาของโรคระบาดก็คือการปัญหาของการบริหารจัดการนโยบายหรือมาตรการจากภาครัฐนะคะ ที่ไม่ได้ตอบโจทย์ปัญหาที่แท้จริง วันนี้ถ้าประเทศของเรานะคะยอมรับว่าเรามีการติดเชื้อ ASF นี้จริงนะคะเหมือนที่ประเทศจีนเขาแก้ปัญหาเกษตรกรเขารอดค่ะ นะคะวันนี้เขาแก้ปัญหาได้ แต่ที่เมืองไทยวันนี้ทุกคนในโลกนี้รู้ว่า เมืองไทยมีโรคนี้อยู่นะคะมีเกิดการระบาดขึ้นเกษตรกรรู้ต่างประเทศรู้แต่ไม่รู้อยู่2คนเท่านั้นนะคะคือนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะที่ไม่รู้เรื่องนี้และไม่ยอมไม่เคยได้ยินแม้แต่สักครั้งค่ะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรจะมาพูดถึงวิธีการแก้ปัญหาและการเยียวยาเรื่องนี้ให้กับประชาชนได้อย่างไรค่ะ ท่านจะอยู่ในตำแหน่งนี้เพื่ออะไรคะดิฉันได้สังเกตหลายรอบนะคะว่าท่านไม่เคยคิดที่จะมาศึกษาเรื่องนี้มันจึงทำให้เกิด การที่ท่านไม่รู้ถึงปัญหาที่แท้จริงแล้วก็ไม่รู้วิธีแก้ปัญหาและท่านก็ทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ซ้ำซากอยู่อย่างนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะส่งคำถามถึงท่านนะคะว่าท่านจะรับผิดชอบกับความเสียหายนี้ได้อย่างไร ถ้าณวันนี้นะคะย้อนไปเมื่อ3 เดือน 4 เดือนก่อนหรือว่าย้อนไป1 ปีนะคะถ้าเรายอมรับความจริงว่าโรคนี้มันมีอยู่จริงนะคะการแก้ปัญหามันจะไม่เป็นอย่างนี้ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องที่ กระทบผู้บริโภคหมูด้วยนะครับ อาชีพคนเลี้ยงหมูเสียหาย อาชีพด้านพืชไร่เสียหายร้านขายอาหารสัตว์ได้รับความเดือดร้อน ผู้บริโภคหมูทั้งแผ่นดินร้านค้าร้านหมูย่างตรัง ร้านอาหารทุกอย่างได้รับความเสียหายกระทบหมูจะต้องขึ้นไปกิโล300-400แรงงานไทยอยู่วันละ300 บาททำงานทั้งวันนะครับได้หมูไปกิโลเดียว ในอเมริกาหมู300กว่าบาทแต่ค่าแรงวัน 2,000 นะครับ อังกฤษค่าแรงวันละ 3,000 กว่าบาทนะครับหมูราคา300กว่าบาทมันถูกต้องแล้วเหรอครับ อย่างนี้ต้องเรียกร้องไปทางท่านนายก รีบรับเรื่องนี้นะครับในนามของสสฝ่ายค้านอยากช่วยนะครับ ฟื้นชีวิตคนเลี้ยงหมูกลับมาสามารถเลี้ยงหมูได้อีกครั้งหนึ่ง เปิดสภามาท่านต้องสั่งสสรัฐบาลรับญัตติของพรรคเพื่อไทย เพื่อศึกษาวิธีแก้ไขเราในฐานะสสฝ่ายค้าน พรรคเพื่อไทยพร้อมจะให้ความร่วมมือรัฐบาล เพื่อเยียวยาชีวิตคนเลี้ยงหมู ที่กำลังลำบากทั่วประเทศให้กลับมาสามารถผลิตหมูและจำหน่ายหมูในราคาปกติได้อีกครั้งหนึ่ง ผมกังวลมากครับฟังข่าวมาหลายวันผมกลัวเหลือเกินครับวิธีคิดของท่านนายก ผมเกรงว่าท่านจะสั่งให้ทหารเลี้ยงหมูเพื่อแก้ปัญหาราคาหมูแพงครับผมสงสารครอบครัวทหารที่อยู่ในค่ายครับกลิ่นมันคงไม่ประสงค์เท่าไหร่เพราะฉะนั้นท่านรีบแก้ไขนะครับเพื่อช่วยทุกคนเราฝ่ายค้าน ไม่ได้มาโจมตีหรือตั้งใจจะมาดิสเครดิตอะไร แต่ว่าอยากให้ความร่วมมือ ขอให้ท่านได้แก้ไขปัญหาให้พี่น้องเกษตรกรจริงจัง วันนี้เงิน lumpy skin พวกเราเกษตรกรยังไม่ได้นะครับ ฝากบอกท่านนายกรัฐมนตรีด้วยครับ ขอบคุณครับ